ฉันมาที่นี่จากแกนโลกพวกเธอเข้าใจไหม โลกนี้กลมจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ไว้ค่อยอธิบายในภายหลังก็แล้วกัน รู้ไหมทำไมฉันถึงเลือกทั้งคู่มา ก็เพราะว่าในบรรดาลูกน้องทั้งหมดของไมลอร์ดผมไว้ใจได้มากที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ไหมงั้นเหรอ นั่นก็เพราะไมลอร์ดนอนคนเดียวในเวลากลางคืนก็เลย หยุด อย่าพูดอะไรแปลกๆนะ เออ ตั้งใจฟังนะ เหตุผลที่ฉันเลือกทั้งคู่มาที่นี่ เพราะว่าแม้จะเป็นหนึ่งในผู้นำของกองทัพทั้ง 13 พวกนายว่างงานไงล่ะ หมายความว่ายังไงครับ เพราะพวกเราไม่มีความสำคัญ งั้นเหรอคะไมลอร์ด เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้น เพราะตำแหน่งของพวกเธอเล็กมาก ทำให้พวกเอลฟ์ที่เป็นสายลับจะไม่ทันสังเกต และฉันก็เชื่อใจพวกเธอมากด้วย มีเพียงแค่พวกเธอที่จะพาฉันไปยังฝั่งทะเลได้ ฝากด้วยล่ะ มั่นใจได้เลยครับไมลอร์ด ไมลอร์ดไม่ได้คิดถึงฉันเลย ดีมาก เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบาย นี่คือตำแหน่งของพวกเรา ป่าลูน่ามีคนอยู่น้อยมาก และที่ที่พวกเรากำลังจะไปก็คือ ที่นี่ อิสเดลงั้นเหรอ ถูกต้อง และนี่คือเส้นทางของพวกเรา มันคือการเดินทางผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆทางตะวันตกของดินแดนเอลฟ์และสุดท้ายก็เข้าสู่เมืองหลวง เหตุผลของการเดินทางครั้งนี้คืออะไรงั้นเหรอครับ ทำไมพวกเราถึงต้องเดินทางไปทั่วด้วยล่ะคะ ทำแบบสำรวจ หืม แบบสำรวจ ฉันอยากรู้ว่าทุกที่คิดกับเคอร์ติสยังไง มันใช่ตัวแทนของเอลฟ์ทั้งหมดจริงไหม เถ้าแก่เช็คบิล พวกคุณจะไปที่ไหนงั้นเหรอครับ มีคนสองคนมาหาคุณนะครับ ตอนที่คุณกำลังเลือกไวน์ มันนั่นแหละ แกโจมตีฉันแล้วหนีมาหลบที่นี่งั้นเหรอ เจ้าโง่ ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะเป็นใคร แต่แกกล้ามาทำกับฉันแบบนี้ คงจะต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว ฉันจะฆ่าแกซะ เดี๋ยวก่อน แกไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดอยู่กับใคร หรือว่าจะใช่จริง ใช่แล้ว การหลอกลวงสำเร็จ พวกเราอยู่ในกฎอัยการศึก แต่แกกลับมาเล่นอยู่ได้ ขอโทษด้วยครับ อย่ารายงานเบื้องบนเลยนะ ผมขอร้อง พวกผู้คุมกฎมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย เธอน่ะหุบปากซะ ยืนขึ้นเถอะ ครั้งนี้จะยกโทษให้ แต่ถ้ามีคราวหน้าอีกแล้วก็ เตรียมตัวโดนเชือดได้เลย เยี่ยมมากตราบใดที่ไม่รายงานเบื้องบน จะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ ขอบคุณนะ ทักษะของไมลอดยอดเยี่ยมไปเลยครับ ทำได้ยังไงกัน ช่างมันเถอะ ฉันขี้เกียจอธิบายนะ แล้วก็ก่อนที่จะกลับไปที่วังเวทมนต์อย่าเรียกฉันว่าไมลอด แล้วจะให้เราเรียกว่าอะไรงั้นหรอคะ เจ้านาย คลาสซันด้าเป็นแม่บ้าน แม่บ้านงั้นหรอ ส่วนเบสเลสเป็นคนขับรถม้า คนขับรถม้า จากนี้เป็นต้นไป พวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพปีศาจ เป็นแค่พ่อค้าเร่ที่เดินทางไปทั่วเพื่อขายของ พวกเราจะต้องปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่เดินทางไปทั่วดินแดนของเอลฟ์ พวกเราจะต้องปกปิดตัวจริงไม่ให้ใครรู้ เข้าใจไหม เข้าใจครับ ไมลอด เดี๋ยวเธอจะทำอะไรนะ ไมลอดหายตัวไปตั้งนาน ฉันน่ะคิดถึงไมลอดจังเลยค่ะ เดี๋ยวสิ ที่นี่มีคนอยู่นะ เฮ้ย เบสเลส ทำไมนายถึงปิดผ้าม่านล่ะ ผมรู้สถานการณ์อยู่นะครับ คลาสซันด้าหยุดก่อน ทำไมกันล่ะคะ ไมลอดท่านไม่ใช่แบบนั้น พวกเรากำลังปฏิบัติภารกิจลับกันอยู่นะ เราต้องระวังตัวอยู่เสมอ หากไม่มีคำสั่ง อย่าเข้ามาหาฉันโดยพลการ เข้าใจไหม ไมลอดรังเกียจฉันงั้นหรอคะ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน จะจริงหรอคะ คลาสซันด้า เธอคือที่รักของฉัน สิ่งที่เธอทำนั้นมากกว่าการดูแลฉันซะอีก ฉันเชื่อว่าเธอจะต้องทำงานได้ดีมากแน่ๆ จริงหรอคะ เสร็จแล้วสินะครับ นี่นายคิดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย แม้ว่าจะไม่เคยมาที่นี่ก็เถอะ แต่ก็เคยได้ยินมาอยู่บ้าง ที่นี่น่ะเหรอ อาณาจักรเอลฟ์นะ ดวงจันทร์ดูแปลกมากเลย นั่นคือกระจกดวงจันทร์ เป็นก้อนพลังงานขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยราชาเอลฟ์โบราณ มันสามารถเก็บพลังงานของดวงจันทร์ซึ่งเป็นพลังที่มีค่าที่สุดของเอลฟ์ได้ อาจกล่าวได้ว่านั่นคือหัวใจของดินแดนนี้เลยล่ะ แต่มันจะปรากฏขึ้นในเวลากลางคืนเท่านั้น เมื่อนานมาแล้ว พวกเอลฟ์ใช้หอคอยที่มีมนต์เพื่อปิดกั้นแสงแดดในดินแดนนี้ในยามค่ำคืน แล้ว พลังงานของกระจกเงาดวงจันทร์อ่อนลงเรื่อยๆ และพวกเอลฟ์ก็ได้พบกับวิกฤตความอยู่รอด เคอร์ติสแก้ปัญหานี้ก่อนที่ทุกคนจะสนับสนุนเขาให้กลายเป็นราชาของเอลฟ์ ไมลอร์ดรู้เยอะจังเลยนะคะ ก็มันเขียนไว้ในบันทึกของดินแดนนี้นี่นา ตรงนั้นมีคนอยู่ คอยจับตาดูไว้ รับทราบ ซัคคิวบัสมีเวทมนต์ปลอมตัวหรือเปล่า ช่วยเปลี่ยนลุคของฉันหน่อย โดยเฉพาะตรงนี้ มันเด่นเกินไป เฮ้ เธอทำอะไรนะ ฉันหิวมาหลายวันแล้ว ขออะไรกินหน่อยได้ไหม ไม่ให้แน่นอนอยู่แล้ว ละลายน้ำแข็งเร็วๆเข้า ถ้าไม่งั้นฉันจะจัดการเธอซะ ว่าแล้ว พวกมนุษย์ไม่ดีจริงๆด้วย หืม พวกเรามีอาหารอยู่หลังรถ แบ่งให้เธอหน่อยเถอะ ค่ะ เจ้านาย เธอคนนี้หยุดแมงป่องยักษ์ของพวกเรานะครับ ดูจากพฤติกรรมของเธอแสดงว่าเธอกำลังหิวจริงๆ เอานี่ไปสิสาวน้อย แล้วช่วยละลายน้ำแข็งให้ทีได้ไหม กินให้อร่อยนะสาวน้อย ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วน้ำแข็งพวกนี้ล่ะคะ เราจะทำลายเองเหรอ ไม่มีทาง ว่าแต่จะไปที่ไหนงั้นเหรอ หมู่บ้านชิงหยู จะไปทำอะไรที่หมู่บ้านชิงหยู มีอะไรงั้นเหรอ ไปที่อื่นซะ ถ้ายังไม่อยากตาย